เช้านี้แม่ปลุกเด็กๆเวลาหกโมงสิบห้านาที แต่เด็กๆไม่ตื่น แม่เลยปล่อยให้นอนต่อ พอหกโมงสามสิบนาทีแม่ไปปลุกอีกครั้ง พี่ตื่นมาก่อน ส่วนน้องตื่นมาแบบงัวเงีย น้องบอกว่าน้องตื่นแล้วแต่ขี้เกียจลุกเพราะน้องง่วง แม่ก็ขำๆและบอกน้องให้รีบไปอาบน้ำ อ๋อ ตอนที่พี่ตื่นมาก็ถามแม่ว่าเมื่อคืนฝนตกหรือเปล่า พอน้องตื่นมาก็ถามด้วยคำถามเดียวกัน แม่ก็เลยขำ เพราะเด็กๆบอกว่าเป็นเพราะฝนตกทำให้หลับสบายเลยไม่อยากตื่น พอพี่อาบน้ำเสร็จแม่ก็ทำผมให้ หลังจากนั้นก็ทำผมให้น้องต่อ ระหว่างที่ทำผมให้น้อง น้องบอกว่าวันงานโรงเรียน อยากได้ทรงผมรูปหัวใจ น้องบอกว่าทำง่ายมาก แม่บอกน้องว่าสำหรับคนอื่นง่าย แต่สำหรับแม่ยากมาก เพราะแม่ทำผมไม่เก่ง หลังจากทำผมให้เด็กๆเสร็จพวกเราก็แยกย้ายไปแต่งตัว พอแม่แต่งตัวเสร็จน้องก็มาบอกแม่ว่าแม่ลืมซักผ้าพันคอให้น้อง แม่ลืมจริงๆจ้ะ น้องงอนแม่ไปเลยไม่ยอมพูดกับแม่ ส่วนวันนี้พี่ทำยาหล่นสองรอบ แม่ก็นั่งรออย่างใจเย็น รอบแรกที่พี่ทำยาหล่นแม่ก็บอกว่าให้พี่เอาอันใหม่ รอบสองแม่ก็บอกว่าให้เอาใหม่ แต่กำชับพี่ให้จับยาดีๆ หลังจากกินยาเสร็จพวกเราก็ออกจากบ้าน วันนี้ออกจากบ้านช้ากว่าทุกวัน แต่เราก็ไม่ได้เร่งรีบเพราะยังมีเวลา ยังไม่สาย ก่อนจะถึงโรงเรียนน้องยอมพูดกับแม่แล้ว พวกเราคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้จนไปถึงโรงเรียน พอถึงโรงเรียนเจอคุณครูที่สอนคณิตเสริมพี่พอดี แม่เลยได้ไปพูดคุยกับคุณครู และอธิบายอาการของพี่ให้ครูรับทราบด้วย คุณครูบอกว่า เป็นวิชาคณิตเสริมไม่ได้เคร่งเครียดอะไร และบอกแม่ไม่ให้เครียด ขอบคุณนะคะคุณครูที่เข้าใจ หลังจากพูดคุยกับคุณครูแล้วแม่ก็ไปทำงาน ตอนเย็นแม่ไปรับเด็กๆ วันนี้แม่ไปเร็วเพราะคุณครูนัดให้ไปเซ็นเอกสาร ไปถึงเจอแต่น้องแม่เลยให้น้องพาขึ้นไปหาพี่บนห้อง พอไปถึงห้องพี่ เจอพี่กำลังช่วยเพื่อนทำเวรอยู่ พี่รีบวิ่งมาหาแม่และบอกว่า คุณครูรออยู่ที่โรงอาหาร แม่เลยต้องลงไปเซ็นเอกสารที่โรงอาหาร แม่ พี่แล้วก็น้องเลยต้องลงไปที่โรงอาหาร หลังจากเซ็นเอกสารเสร็จพวกเราก็ไปซื้อขนมหน้าโรงเรียน วันนี้มีเพื่อนของน้องขอตามไปด้วย หลังจากซื้อขนมเสร็จพวกเราก็กลับบ้าน วันนี้อากาศร้อนมากๆ เด็กๆเลยบอกให้แม่รีบ พอถึงบ้านพี่ก็เอาผ้าไปซัก เพราะวันนี้เป็นเวรซักผ้าของพี่ ส่วนแม่ก็ไปทำงานบ้าน วันนี้แม่สบายหน่อยเพราะซื้อต้มก๋วยจั๊บมาเตรียมไว้ให้เด็กๆแล้ว แม่ไม่ต้องทำอาหารเย็น หลังจากพี่ซักผ้าเสร็จแม่ก็ให้เด็กๆกินข้าวและทำการบ้าน วันนี้พี่ทำวิชาคณิตศาสตร์ ส่วนน้องทำวิชาประวัติศาสตร์ พี่ทวงถามแม่เรื่องที่แม่ไปคุยกับคุณครูเมื่อวาน แม่บอกว่าเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้พี่ฟังเอง พี่ก็รับทราบและเข้าใจ หลังจากทำการบ้านเสร็จ เด็กๆก็ไปอาบน้ำ กว่าพวกเราจะอาบน้ำเสร็จก็เป็นเวลาสามทุ่มพอดี ถึงเวลาเข้านอนแล้ว แม่ไล่เด็กๆให้เข้านอน น้องบอกแม่ว่าพรุ่งนี้ขอตื่นเวลาหกโมงครึ่ง เพราะพรุ่งนี้แต่งตัวง่าย แม่ตกลงบอกราตรีสวัสดิ์และออกจากห้องมา วันนี้ก็เป็นวันที่ดีๆ ที่ผ่านไปอีกวัน สวัสดีจ้ะ